สวัสดีครับ พบกับฝึกสุนัขสไตล์สุนัขทหารนะครับ EP นี้จะเป็น EP ที่ทำมาเพิ่มเติมจาก EP ที่แล้วนะครับ เพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยผมสอนท่าหมอบไปแต่ว่า มีแต่ท่านะครับ ไม่มีขั้นตอนการฝึกให้หมอบนะครับ มีแต่วิธีการสั่งให้หมอบนะครับ ก็เลย หลังจากดูคลิปของตัวเองเสร็จก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนดูเอาไปทำตามนะครับ ก็ไม่สามารถสั่งให้หมาหมอบได้นะครับ ผมก็เลยจะต้องมาเพิ่มเติมในส่วนของเคล็ดลับนะครับทำยังไงมันถึงหมอบนะครับ ในแบบของสุนัขทหารนะ มันจะมีตอนนี้ผมจะลงคลิปคู่กัน2 EP 2 playlist นะครับ playlist หนึ่งก็จะเป็นฝึกสุนัขสไตล์สุนัขทหารที่ผมทำค้างไว้ตั้ง 3-4 ปีที่แล้วนะครับ ก็ทำต่อ ทีนี้จะมีอีกอันหนึ่งจะเป็นฝึกสุนัข เชื่อฟังคำสั่งเบื้องต้น อันนั้นผมทำใหม่นะครับ อันนั้นจะเป็นสไตล์ของผมเอง ผมฝึก หมาใหม่ที่แบบไม่เคยฝึกเลยนะครับ ให้เห็นกันว่าผมฝึกยังไงนะครับ แต่อันนี้เป็นหมาที่เป็นแล้วนะครับ มาเอามาสอนในแบบของทหารเฉยๆเพราะว่าตัวนี้ตอนผมฝึกแรกๆก็ มีความเป็นทหารอยู่ ยังใส่ความเป็นทหารเข้าไปให้เขาอยู่นะครับ แต่พวกตัวใหม่ๆผมจะเลิกฝึกสไตล์ทหารแล้วนะครับ ก็เลยทำให้เห็น2แบบนะครับ ถ้าใครชอบแบบสไตล์ทหารก็ดู playlist นี้นะครับ ถ้าใครชอบแบบบ้านๆ ก็ไปอีก playlist หนึ่งนะครับ ก็จะไปคู่ๆกันไปนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าหมอบนะครับทำยังไงมาใหม่ถึงจะหมอบนะครับ ของสุนัขทหาร เขาฝึกเนี่ยเขาจะให้กระตุกนะครับ กระตุกลง อย่างนี้ สมมติสุนัขนั่งข้างขาเราส่วนมากจะเริ่มจากท่านั่งนะของทหาร ก้าวขาขวาไปข้างหน้านิดนึงกระตุกลงปึ๊กแล้วบอกว่าหมอบนะครับ แล้วก็จัดขาให้หมอบนะครับ เสร็จแล้วก็ ลุกขึ้นมา แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรแล้วก็ชมดีมากดีโดยที่ไม่ต้องก้มลงไปชมนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูตัวอย่างมาดีได้ไหม นั่ง นั่งสวยๆ หมอบนี่กระตุกอย่างนี้ครับแต่ถ้าหมาใหม่มันจะยังไม่รู้เรื่องนะมันจะนั่งแข็งทื่ออยู่ เราก็จับขาสองขาเนี่ยลงมาหมอบ แล้วเราก็นั่งอยู่เงี้ย อาจจะเหยียบสายจูงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเราก็ยืน ดีมากดีก็ชมไปแต่ปากถ้าบางตัวมันก็ดิ้นมันก็ลุกนะครับเราก็อาจจะจับคาไว้นะครับ พอถึงเวลาครูฝึกเขาเห็นว่า มันหมอบได้ทุกตัวแล้วเขาก็จะสั่งไปท่าอื่นแล้วก็ค่อยต่อไปที่ท่าอื่นเลยอย่างเช่น นั่งนะครับอย่างนี้เลย ดีมากดีเขาเห็นว่ามันหมอบได้แป๊บหนึ่งเขาก็จะให้นั่งแล้วเพราะว่าใหม่ๆ มันยังขัดขืนมันยังอยากจะลุกอยู่นะครับ ก็คือเทคนิคของเขาคือกระตุกกระตุกแล้วบอกหมอบนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอาศัยว่าฝึกบ่อยนะครับเทคนิคมีไม่เยอะนะครับเพราะว่า มันสอนคนจำนวนมากครับ ครูคนเดียวสอนคนแบบเป็น10-20 คน ก็เลยต้องเทคนิคอาจจะไม่ได้ละเอียดมาก ก็เน้นใช้เทคนิคที่ใช้ได้กับภาพรวมนะครับ กระตุกปึ๊กแล้วก็จับให้หมอบบางคนก็ค่อยหมอบทีละข้างจับขาทีละข้างลงอย่างนี้ครับสลับกัน บางคนก็พึบลงเลยแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับแต่พอลงเสร็จแล้ว ก็ชมนะครับผู้ฝึกเห็นก็จะเปลี่ยนเป็นท่านั่งท่ายืนก็ว่าไป ครับทีนี้สุนัขทหารมันก็จะจำได้ว่า ถ้ากระตุกคอเนี่ยมันจะเตรียมหมอบแล้วนะครับกระตุกลงนะถ้ากระตุกลงเนี่ยมันเตรียมหมอบแล้ว พร้อมกับได้ยินคำว่าหมอบเนี่ย เพราะฉะนั้นสุนัขทหารเนี่ย จะค่อนข้างนิ่งค่อนข้างเป๊ะมากเพราะว่ามันจะ ถ้าทำครั้งสั่งครั้งเดียวไม่ทำครั้งสองกระตุกเลยนะครับ ก็คือ ให้สุนัขหมอบสั่งหมอบเนี่ยไม่หมอบอย่างนี้เลยนะครับก็คือครั้งสองกระตุกเลย ทีนี้หมาจะนิ่งมากแต่ว่า ถ้าบางคนมือหนักไปหน่อยครูก็ ดุเหมือนกันครูก็ไม่ให้กระตุกแรงเหมือนกันนะครับในตอนแรกนะแต่ถ้าหมาเก่งแล้วก็ต้องมีบ้างนะครับของทหารเนาะเพราะว่าไม่งั้นมันก็ไม่นิ่ง นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสไตล์ของผมเองจะ ให้โอกาสเยอะหน่อยนะครับฝึกเพราะว่าผมจะ เน้นฝึกแบบใจเย็นนะถ้าเกิดเป็นสไตล์ผมนะ อันนี้ให้เห็นว่าสไตล์ทหารเป็นอย่างนี้เนาะทีนี้เราก็เอาไปดูประกอบกับคลิปที่แล้วนะครับ EP ที่แล้วเนาะเพราะว่า ท่าสั่งมันเป็นยังไงครับอันนี้หมอบฝึกเราทำนี้พอหมามันเป็นแล้วเราก็สั่งหมอบเราแค่นี้หมอบ แค่นี้นะครับแล้วเราก็วางสายนะครับ นั่ง อย่างนี้นะครับ อันนี้คือท่าสั่งเนาะ โอเคครับ ฟ้ามืดอีกแล้ว <laughs> อัดคลิปตอนค่ำนะครับโอเค ลองไปฝึกดูนะครับได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับถ้าใครทำไม่ได้ผลก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ